มันเป็น SUV ที่ใช้ขุมพลังแบบสันดาป เป็นรถที่ขับสนุก แต่ไม่ใช่แนวที่บ้าพลังนะ แม้เป็นรถปลายอายุ แต่ก็มีจุดดีที่ราคาและโปรโมชั่นที่เขาพร้อมจะลดกระหน่ำให้ ถ้าคุณยังกลัวรถ EV และยังลังเลกับรถแนวไฮบริด ลองมาดูรถสันดาปเพียวๆแบบนี้ดู สวัสดีครับ ผมวิทูลจาก Drive Motoring ครับ วันนี้ผมก็อยู่กับรถ SUV นอกกระแสนะครับ แต่ก็ยังมีบางคนที่ยังคิดถึงรถรุ่นนี้อยู่ แน่นอนครับ นั่นก็คือ MAZDA CX-5 นั่นเอง ส่วนรายละเอียดของรถรุ่นนี้จะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เริ่มต้นเดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ภายนอกกันก่อนนะ สำหรับ MAZDA CX-5 รุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่นตัว 2.0 SP นะครับ ก็จะเป็นตัวเบนซินนะครับที่มีออปชันมาแบบครบๆนะ โดยไฟหน้าเนี่ยก็จะเป็นไฟหน้าแบบ LED เต็มระบบนะครับ แล้วก็มีไฟสูงแบบออโต้ให้ด้วยนะ แต่ถ้าเป็นรุ่นตัว 2.0S จะไม่ได้มีแบบนี้นะจ๊ะ การดีไซน์เป็นสไตล์ Mazda ที่คุ้นเคยนะครับ ดูนี่ กระจังหน้า สีดำเป็น No Black นะ มาพร้อมกับกล้องหน้านะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ แบบ 4 จุดที่กันชนนะมาแบบครบๆเลย นะครับ อันนี้มีกล้อง 360 องศามาให้แน่นอน แล้วก็มีระบบ ADAS นะครับนี่ เซ็นเซอร์อยู่บริเวณโลโก้หน้าเนี่ยมา ADAS แบบเต็มๆเช่นกันนะจ๊ะ การออกแบบรูปโฉมภายนอกก็อาจจะเป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะสำหรับเจ้า MAZDA CX-5 เดี๋ยวเราไปดูกันเร็วๆเลยดีกว่า สำหรับล้อหน้านะครับก็มากับขนาด 19 นิ้วนะรัดด้วยยางขนาด 225/55 R19 นะครับ อันนี้ก็ถือว่าจัดเต็มมาเหมือนกันนะ มากับล้อ 19 เลย นี่ ยางโตโยนะครับ ฟืบมาไล่มาดู ด้านข้างนะครับ นี่กระจกมองข้างนะครับ มาพร้อมกับกล้องนะการดีไซน์นี่ครับ มือเปิดปิด ปุ่ม ปลดล็อกเปิดล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ ใช้ปุ่มเดียวนะ ด้านข้างดีไซน์ประมาณนี้นะครับ ส่วนล้อหลังนะล้อหลังก็มากับล้อขนาดเดียวกันนะครับล้อขนาด 19 นิ้ว แล้วก็ยางไซส์เดียวกันนะ 225/55 R19 นะครับ ส่วนด้านหลังนี่ มีกุซับเสียงมาให้ด้วยนะครับ ถือว่าใส่ใจในเรื่องการเก็บเสียงพอสมควรนะ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นดิสเบรกนะครับ ที่เปิดน้ำมันอยู่ด้านนี้นะครับ ด้านท้ายมาก็พร้อมกับไฟ LED เต็มระบบเช่นกันนะจ๊ะ การดีไซน์ประมาณนี้นะครับ ไปดูใต้ท้องกันสักนิดนึง ออกเป็นท่อคู่นะ ฝาท้าย เป็นแบบ เปิดไฟฟ้านะครับ อันนี้มาพร้อม kick sensor ด้วยนะ เข้าไปดูที่เก็บของด้านหลังกันหน่อยมี แผงบังสายตามาให้ด้วยอันนี้ถือว่าดีนะครับแล้วก็ที่เก็บของก็มีพื้นที่มาให้พอประมาณนะ อันนี้มือเปิดสำหรับ พับเบาะนะครับ อันนี้ถือว่าดีนะครับมีมาให้ทั้งสองข้างเลย แบบพับครึ่งก็ได้แน่ ด้านซ้ายนี่จะมีแบ่งพับตรงกลางให้ด้วยแล้วก็พับด้านซ้ายสุดมาให้ด้วยนะ อันนี้ดีเลยทีเดียวนะครับพับเนี่ยเราสังเกตได้ว่าพับแล้วเรียบไปเลยนะ ที่เก็บของมียางอะไหล่มาให้ด้วย อันนี้เจ๋งครับแล้วก็น่าจะเป็นที่ถูกใจใครหลายคนอยู่นะดีกว่าให้ชุดปะยางบางคนไม่ชอบแค่ชุดปะยางนะครับบางคนชอบ ยางอะไหล่เต็มระบบแบบนี้เจ๋งทีเดียวนะ ปุ่มปิดฝาท้าย มีมาให้1ปุ่มนะไม่มีปุ่มล็อกมาให้จากด้านหลังนะครับ สัญลักษณ์ Sky Active G นะครับซึ่งบ่งบอกความเป็นเบนซินนะส่วนถ้าเป็น Sky Active D ก็จะเป็นในเรื่องของเครื่องยนต์ดีเซลนั่นเอง ภายนอกก็ประมาณนี้นะจ๊ะสำหรับเจ้า Mazda CX-5 ณ ปัจจุบันปี 2025 ครับ เข้าไปดูภายในตัวรถกัน นี่ และนี่ก็เป็นการออกแบบของเบาะคู่หน้านะครับ เบาะทรงดีทีเดียวนะครับมีความให้รู้สึกเป็นสปอร์ตอยู่ด้วยนะแล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าพร้อมมีตัว support ด้านหลังด้วยนะแล้วก็มี memory 2 จุดนะครับอันนี้ดีทีเดียวนะมีการเดินด้ายคู่มาด้วยนะครับ สำหรับการดีไซน์ภายในตัวรถนะอันนี้คอนโซลหน้านะครับการดีไซน์เป็นสไตล์ Mazda ที่เราคุ้นเคยกันละครับ แผงประตูข้าง นะครับ ไล่มาถึงด้านบนนะ ด้านบนตรงนี้มีสวิตช์การเปิดปิดสลูปนะครับนี่มีสลูปมาให้ด้วย นะส่วนม่านบังแดดเป็นแบบมือสไลด์ นะครับแมนนวล นะ นี่ หน้าตาของเบาะคู่หลังประมาณนี้เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูอีกทีหนึ่งเรามาดูส่วนของด้านหน้ากันก่อน นะครับ วัสดุ ดีนะจับสัมผัสเนี่ยนิ่มเลย งานประกอบโดยดูรวมๆณปัจจุบันก็ถือว่าดีนะครับ นี่ ลำโพงตัว รุ่นนี้เป็นตัว 2.0 SP นะครับ ก็จะมีลำโพง Bose มาให้ด้วยนะ อันนี้ดีทีเดียวนะครับ แล้วก็แผงประตู ฝั่งคนขับ นี่ก็จะมีการเดินด้าย 2 เส้นนะครับ แล้วก็มีการสไตล์ลายไม้สีดำนะครับ ส่วนอุปกรณ์ควบคุมของกระจกนะครับ ก็อยู่ด้านนี้ ปุ่มปลดล็อกก็อยู่นี้ ปุ่มปรับกระจกก็อยู่นี้ แล้วก็ปุ่มปรับควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น iStop นะครับ การปิด การควบคุมการออกนอกเลนนะครับ แล้วก็มี ปุ่มเปิดปิดกล้องนะครับ เปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้า ตรงนี้มีมาให้ครบๆเลยนี่ อันนี้การดีไซน์ของพวงมาลัยนะครับ เป็น 3 ก้านทรงสปอร์ต วงไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ว่าก็จับกระชับมือแล้วก็ผิวสัมผัสดีนะ มีการหุ้มหนัง นะครับ หน้าจอนี่ก็จะให้รายละเอียดมาครบเลย อันนี้ดีมากๆนะครับ มี การเข็มบอกอุณหภูมิด้วย อันนี้บอกเป็นละเอียดนะ เพราะว่ารถบางรุ่นก็จะมีแค่ไฟเตือนตอนเครื่องฮีทแล้วเท่านั้นนะครับ แต่นี่ก็จะมีการแสดงอุณหภูมิมาให้อย่างชัดเจน เข็มน้ำมันนะครับ ด้านซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของวัดรอบนะครับ ส่วนตรงกลาง เนี่ยจะเป็นจอแบบ TFT นะ ไม่ใช่เป็น ไมล์เข็มธรรมดานะครับ นี่เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดู กดปิดปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะมีวงแหวน ทำการดีไซน์ให้เหมือนเป็นวงของเรือนไมล์ที่เป็นแบบเข็มนะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นจอแบบ TFT นะครับ อันนี้ก็จะมีการบอกการทำงาน ค่อนข้างจะละเอียดประมาณหนึ่งนะครับ ส่วนไมล์ที่เป็นเข็มเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของวัดรอบ แล้วก็เข็มบอกความร้อนอุณหภูมินะครับ แล้วก็ ในเรื่องของปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ถัดมาจอกลาง จอกลางนี่ณปัจจุบันถือว่าเป็นไซส์ค่อนข้างจะเล็กมากนะ แต่ว่าถ้าเป็นยุคก่อนก็ถือว่าเป็นไซส์กำลังดีเหมาะกับการใช้งานนะครับ แล้วก็จอตัวนี้สามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay นะ แต่ว่าถ้าเป็น Android Auto เนี่ยต้องเสียบสาย ส่วน Apple CarPlay ต่อแบบไร้สายได้เลย ส่วนในเรื่องจอเนี่ยขนาดเล็กเนี่ยผมก็ยังไม่ติดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าปัญหาที่ผมไม่ชอบนะ ส่วนตัวที่ผมไม่ชอบเลยนี่ ในเรื่องของความคมชัดของกล้องนะครับ แม้ว่ากล้องจะให้มาเป็นแบบ 360 องศา ที่สามารถ จะให้ความปลอดภัย ในเรื่องของมุมมองได้นะครับ แต่ว่าในเรื่องของความคมชัดเนี่ย ณยุคปัจจุบันเนี่ยความคมชัดระดับนี้ไม่ผ่านนะ เจอความคมชัดของรถในยุคนี้เข้าไปนี่แบบโอ้โห HD 2K 4K กันไปแล้วนะครับ แต่ว่าในเรื่องของเส้น การบอกระยะการบิดของพวงมาลัยอันนี้มีมาให้นะครับ ก็ถือว่าให้ระบบมาค่อนข้างดีแหละ แต่ถ้าจะติก็ในเรื่องของความคมชัดเท่านั้นนะครับณปัจจุบันรวมถึงการเชื่อมต่อ Android Auto ด้วยณปัจจุบันน่าจะเป็นแบบไร้สายมาให้แล้วนะ อันนี้ก็เป็นมุมมองของผมนะครับที่จะแชร์ให้ฟัง ถัดลงมาก็เป็นในเรื่องของช่องแอร์นะครับ อันนี้ก็มีช่องแอร์ตรงกลางมาให้ 2 ช่องนะ ตรงนู้นฝั่งผู้โดยสารมี 1 ช่องนะครับ แล้วก็ฝั่งผู้ขับขี่ก็มี 1 ช่องตรงนี้เช่นกัน นะ ถัดมาจากช่องแอร์ตรงกลางไล่ลงมาก็จะเป็นชุดควบคุมระบบปรับอากาศนะครับ โดยชุดระบบควบคุมปรับอากาศนะครับ ก็เป็นแบบออโต้นะ แล้วก็แบ่งเป็น 2 โซนนะครับ ซ้ายขวา อันนี้ก็ถือว่าดีทีเดียวแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ อ๋อ ถัดมาตรงนี้เป็นไฟฉุกเฉินนะ อยู่ตรงกลางอยู่ในตำแหน่งที่ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ ปุ่ม Start Stop เครื่องยนต์อยู่ตรงนี้นะครับ ตำแหน่งอยู่บริเวณด้านซ้ายของพวงมาลัยนะ ถัดลงมา เนื่องจากเป็นรุ่น SP ก็จะมี Wireless Charge มาให้นะครับ แล้วก็จะมี Power Outlet ตรงนี้มาให้ 1 ช่องนะ แต่ว่าด้านหน้านี่ไม่เห็นช่อง USB นะครับ น่าจะอยู่บริเวณด้านหลังเดี๋ยวไล่ดูอีกทีนึง แต่ว่าไอ้ทรงของ Wireless Charger ส่วนตัวผมไม่ชอบนะ ผมว่ามันวางยาก วางแล้วโทรศัพท์มันก็จะไหลลงไปนะครับ เพราะว่า บ่ารับตรงนี้มันตื้น นะ โดยส่วนตัวถึงมี Wireless Charger มาให้ แต่ว่าการที่มันมีบ่านิดเดียวตรงนี้โดยส่วนตัวไม่ชอบนะครับ มันทำให้ชาร์จยาก โดยเฉพาะโทรศัพท์รุ่นหลังๆเนี่ยครับ เลนส์กล้องมันจะนูนขึ้นออกมาค่อนข้างเยอะนะ เวลาวางมันก็ยิ่งวางลำบากนะครับ อันนี้ก็ติเพื่อก่อไปนะจ๊ะ เกียร์นี่ คันเกียร์อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นเกียร์ แบบ 6 สปีดนะครับ ออโต้แบบ 6 สปีดนะ ไม่ใช่ CVT นะจ๊ะสำหรับเจ้า Mazda CX-5 นะครับ แล้วก็ มีการ ปรับควบคุมเปลี่ยนโหมดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มี 2 โหมด normal กับ sport นะครับ แล้วก็การควบคุมของโหมดเนี่ย ความต่าง ในเรื่องการตอบสนองก็คือถ้าปรับมาโหมด sport เนี่ย ก็จะ มีการคารอบที่มันสูงกว่าให้เพื่อจะสามารถเรียกพลังออกมาได้ง่ายกว่านะครับ ส่วนถ้าเป็น normal ก็จะเป็นรอบที่ต่ำกว่า ประมาณนี้ความต่างมีประมาณนี้นะครับ ส่วนการขับขี่ธรรมดาเอาจริงขับโหมด normal ธรรมดาปกติเนี่ยเหลือเฟือแล้ว เพราะว่าการตอบสนองและความฉลาดของเกียร์เนี่ยทำงานได้ค่อนข้างดีทีเดียว ไล่ลงมาก็จะเป็นปุ่มควบคุมต่างๆนะครับ แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ออโต้โฮนะครับ มีมาให้ครบๆนะจ๊ะ ไล่ลงมาตรงนี้เป็น ที่วางแก้ว 2 ตำแหน่งก็ถือว่าเป็นช่องวางแก้วที่ใหญ่มากนี่ เดี๋ยวโชว์ให้ดูว่า ช่องเขาสามารถเสียบนี่ ขวดน้ำขนาด 1.5 ลิตรได้สบายๆเลยนะครับนี่ขนาด 1.5 ลิตรนะ อันนี้ถือว่าเป็นช่องวางแก้วที่มีขนาดใหญ่มากพอสมควรนะครับ ถัดมากับที่วางแขนตรงกลางนะก็เปิดมานี่ก็จะมีที่เก็บของจุกจิกประมาณนี้นะครับแล้วก็มีช่องเก็บของอีกนิดหน่อยรวมถึงมี power outlet มาให้แล้วก็ช่อง USB อยู่ตรงนี้นะครับ2ช่องนะจ๊ะเป็นแบบ Type A ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับห้องโดยสารทางด้านหน้านะครับของเจ้า Mazda CX-5 เดี๋ยวไงเราไปดูห้องโดยสารทางตอนหลังกันนะครับ สำหรับห้องโดยสารทางด้านหลังของ Mazda CX-5 นะครับนี่เข้ามาลองนั่งแล้ว พื้นที่ วางขานะครับเลกรูมมีเนื้อที่ให้พอสมควรแล้วก็เบาะ ด้านหน้านะครับมีความสูงของเบาะที่เราสามารถสอดเท้าเข้าไปภายใต้เบาะได้ก็เพิ่มเนื้อที่ให้อีกนะครับ ความสูงของเบาะรองนั่ง อยู่ในเกณฑ์ ที่กำลังดีสำหรับผมนะครับถือว่าโอเคไม่ได้ต่ำ หรือว่าสูงจนเกินไปนะครับความยาวของเบาะรองนั่งเนี่ยเขาจะมีการดีไซน์ที่ มี ให้เบาะรองนั่งฝั่งซ้ายและขวามีการยื่นออกมานะครับส่วนตรงกลางจะเว้าเข้าไปนะก็ถือว่าเป็นการดีไซน์ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตด้วยแล้วก็ ตัวรองนั่งเนี่ยสามารถรับกับต้นขาได้แบบเต็มๆอันนี้ดีนะครับส่วนพนักพิงตัวพนักพิง อยู่ในองศาที่ พอได้นะ ไม่ตั้งตรงเกินไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะปรับเอนได้นะครับก็อันนี้ถือว่าเขาเซตมาให้มันตายตัวนะครับสำหรับองศาของ พนักพิงหลังนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ นั่งค่อนข้างสบายกลางๆนะครับแต่ถ้าใครอยากจะปรับให้มันเอนมากกว่านี้อันนี้ปรับไม่ได้นะแต่ว่าสามารถปรับพับเบาะลงได้ส่วนที่เท้าแขนกลางดึงเมื่อดึงลงมาก็จะเจอกับ ช่องวางแก้ว2ช่องนะครับแล้วก็มีที่เก็บของตรงกลางมาให้ด้วยแล้วก็มีช่อง USB มาให้ตรงนี้นะครับ2ช่อง อันนี้ก็ถือว่ามีใส่ใจรายละเอียดค่อนข้างดีตำแหน่งที่เท้าแขนอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะครับแล้วก็ วัสดุตรงแผงประตูนี่ ให้ความรู้สึกที่ดีนะเพราะว่าด้านบนของแผงประตูหลังโดยปกติ ในรถหลายๆยี่ห้อ จะไม่เหมือนวัสดุทางด้านหน้าคือด้านหน้าจะเป็นวัสดุแบบ soft touch จับนิ่มๆใช่ไหมครับแต่ว่าหลายๆยี่ห้อเนี่ยเขาจะพอด้านหลังเนี่ยจะเป็นวัสดุแบบแข็งแต่ Mazda นี่ให้เป็นแบบวัสดุ soft touch มาเลยอันนี้ดีนะครับถือว่าให้ใจลูกค้าดี เนี่ยแล้วก็โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบวัสดุแบบ soft touch นะครับ ส่วนไฟตรงกลางนะครับ ก็เป็นแสงสีขาว อันนี้เป็นไฟภายในห้องโดยสารเป็นแสงสีขาวสว่าง LED แบบ สว่างเลยนะทั้งด้านหน้าและด้านหลัง มีมือจับมาให้นะครับ แล้วก็ตรงกลางก็มีช่องแอร์มาให้นะครับ ตรงคอนโซลกลางนะมีช่องแอร์มาให้ ส่วน USB อยู่ตรงที่เท้าแขนกลางนะครับ โดยรวมของห้องโดยสารทางด้านหลังนะผมว่าก็สามารถจะตอบโจทย์การใช้งานแบบครอบครัวได้ดีพอสมควรนะครับ แม้ไม่ได้ให้ความรู้สึกแบบโอโถงกว้างขวางแบบสุดๆ แต่ว่ามันก็มีเนื้อที่เพียงพอแบบสบายๆในการเดินทางละก็โดยรวมถือว่าโอเคนะครับสำหรับพื้นที่ทางด้านหลังของเจ้า Mazda CX-5 สำหรับ Mazda CX-5 หรือ CX-5 นะครับ ณ ปัจจุบันก็มีทั้งหมด 3 รุ่นย่อยนะครับ โดยแบ่งเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2 รุ่นนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ดีเซล 1 รุ่น โดยเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยก็จะเป็นตัว 2.0S นะครับ แล้วก็ 2.0 SP ก็คือตัวที่เราเอามาลองนะปัจจุบันนะ ส่วนตัวท็อปก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ขนาด 2.2 ลิตรนะครับสำหรับสเปคของเจ้าเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.0 ลิตรนะครับ 2,000 ซีซีนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 165 แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 210 นิวตันเมตร ส่วนถ้าเป็นรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ก็จะให้กำลังสูงสุดที่ 190 แรงม้านะครับ ส่วนแรงบิดก็ให้มาถึง 450 นิวตันเมตรเลยทีเดียว ก็ถือว่าพละกำลังสูงเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีความน่าสนใจอยู่นะสำหรับตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับแต่สำหรับการใช้งานจริงนะตัวเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยเท่าที่ผมลองขับมีการใช้งานในเมืองอยู่ 1 วันนะครับ ก็เป็นวันศุกร์ที่ถือว่าสาหัสสากรรจ์อยู่นะครับ แล้วก็วิ่งวนในเมืองเป็นระยะทางประมาณ 60 กว่ากิโล อัตราความสิ้นเปลืองเฉลี่ยในเมืองนะครับ เท่าที่ลองวันนั้น แต่ว่าก็ต้องบอกว่ามันเป็นวันศุกร์ที่รถติดเยอะจริงๆนะครับ แล้วก็เรา วิ่งวนในเมืองค่อนข้างเยอะใช้ระยะทางไปน่าจะมีประมาณสัก 60 กว่า 68 กิโลเมตรนะ อัตราความสิ้นเปลืองเฉลี่ยในเมืองณวันนั้นก็อยู่ที่ประมาณ 8.8 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็ถือว่าดุดันเพราะสภาพการจราจรที่หนักหนาสาหัสอยู่นะ แต่ถ้าใช้งานเฉลี่ยผมว่า น่าจะมี 10 กิโลเมตรต่อลิตรได้นะในเมืองแล้วแต่สภาพการจราจรแล้วก็ลักษณะการขับขี่เป็นหลักนะครับ ส่วนการเดินทางไกล เนี่ยผมใช้ ความเร็วตามกฎหมายกำหนดนะ ก็จะจับอัตราความสิ้นเปลืองเฉลี่ยเป็น 2 ช่วงนะครับ ช่วงแรกก็คือขาไปช่วง 2 คือขากลับ ช่วงแรกเนี่ยก็ความเร็วจะอาจจะ คงไว้อยู่ประมาณสัก 100 ถึง 120 นะครับ ก็ใช้ความเร็วเยอะกว่าขากลับนิดหน่อยนะ อัตราความสิ้นเปลืองนะครับ ขาไปเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 14.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับสำหรับการขับขี่ ที่เราใช้ความเร็วเฉลี่ยอยู่ประมาณสัก 110 120 นะครับ ก็เติมความเร็วประมาณนี้นะ ส่วนขากลับเนี่ยก็อาจจะใช้ความเร็วต่ำลงมาหน่อย แต่ก็อยู่ใกล้เคียงกันครับ ก็ความเร็วเฉลี่ยอยู่ประมาณสัก 90 ถึง 120 กิโลเมตรเหมือนกัน แต่เฉลี่ยก็วิ่งอยู่ประมาณ 110 101 110 นะครับ อันนี้อัตราความสิ้นเปลืองเฉลี่ยเราจะได้มาอยู่ที่ตัวเลข 17.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะ อันนี้ก็อาจจะอยู่ที่สภาพการจราจรแล้วก็ลักษณะการขับขี่เป็นหลักด้วย แต่ว่าเอาตีเป็นว่าเดินทางไกลเนี่ยน่าจะอยู่ได้ไม่ต่ำกว่า 14 กิโลเมตรต่อลิตรแหละ ปัจจัยสำหรับในรถก็คือขับขี่คนเดียวพร้อมสัมภาระนะครับ ก็ไม่ได้มีผู้โดยสารร่วมทางไปด้วย ก็ประมาณนี้นะ ส่วน นิสัยของตัวรถนะ เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรนะครับ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 สปีดนะ เจ้า Mazda CX-5 เนี่ยยังเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 สปีดอยู่ ถือว่าเกียร์มีอัตราทดที่ดีนะครับทำงานนุ่มนวลมาก แล้วก็นิสัยของเครื่องยนต์เนี่ย ถือว่า ให้อัตราเร่งที่ต่อเนื่อง แล้วก็มีความสนุกในการขับขี่นะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบ แนวแรงดุดันนะครับ อันนี้จะให้ความ smooth ในการขับขี่ ให้ความรวดเร็วกระฉับกระเฉง ขับสนุกนะ การตอบสนองของเครื่องยนต์และเกียร์เนี่ยถือว่าทำงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ถูกใจคนที่เท้าหนักมากมายนักนะครับ เพราะว่าเครื่องมันก็มีกำลังอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ไซส์รถประมาณนี้นะ อันนี้ทำความเข้าใจไว้ด้วย แต่ว่าการเซ็ตรถของ Mazda เนี่ยถือว่ามีความสนุกในการขับขี่ รวมถึงช่วงล่างด้วยที่ด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut แล้วก็ด้านหลังเป็นแบบ Multi-Link นะครับที่ Mazda เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วในเรื่องการเซ็ตรถให้มันมีความสนุกในการขับขี่ นะอารมณ์แนวสปอร์ตนะครับ แน่นอนว่า ความนุ่มนวลถ้าใครคาดหวังความนุ่มนวลนุ่มมากๆเนี่ยอันนี้ ผิดหวังแน่นะครับ เพราะว่าแนว CX-5 ไม่ได้นุ่มนวลชวนฝันขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แข็งถึงขนาดแบบนั่งไม่สบาย มันจะออกแนวหนึบๆกระด้างอารมณ์สปอร์ตอยู่นะครับ มีความตึงตังบ้างเล็กน้อย แต่ผู้ขับขี่เนี่ยจะให้ความรู้สึกว่า feel the drive ก็คือการขับขี่ที่มีความสุขในการขับขี่นะ ส่วนอารมณ์ของผู้นั่งอันนี้บอกไม่ได้นะ เพราะว่ามาเป็นผู้ขับขี่อย่างเดียวยังไม่ได้เป็นผู้โดยสารนะครับ ก็เลยบอกไม่ได้ว่านั่งสบายไหม แต่ว่า ในเรื่อง ในตำแหน่งของผู้ขับขี่เนี่ยผมว่าความสบายมีให้พอประมาณ มีให้พอสมควร เรียกว่าเดินทางไกลก็ไม่น่ามีใครบ่นละครับ ถึงเรื่องความสบายนะครับ แต่ว่าอารมณ์ของตัวรถเนี่ยออกเป็นแนวสปอร์ตเน้น ให้ความรู้สึกกับผู้ขับขี่เป็นหลัก เพราะฉะนั้นในการ control รถหรือ การควบคุมการเข้าโค้งต่างๆนี่คุณมั่นใจได้เลยว่า Mazda CX-5 เนี่ยตอบโจทย์คุณได้เป็นอย่างดีแน่นอน ส่วนความสบายมีให้พอประมาณครับ มีความกระด้างมีความตึงตังให้เล็กน้อยอ่ะอันนี้ก็คือนิสัยของช่วงล่างของ Mazda CX-5 นะครับ เท่าที่ผมสัมผัสมา และในรุ่นของเครื่องยนต์เบนซินนะ ทั้ง 2 รุ่นย่อยก็เป็นขับเคลื่อน 2 ล้อหน้าเท่านั้นนะครับ ส่วนถ้าใครอยากได้แบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ AWD นะก็ต้องข้ามไปตัวดีเซลนะครับก็เพิ่มตังค์ขึ้นไปอีกนะก็จากประมาณ1.2 ล้านกว่าๆก็เพิ่มเป็น1.6 ล้านกว่าๆนะครับส่วนในเรื่องของราคาเนี่ยผมว่า อยากให้ท่านผู้ชม ไปลองติดต่อกับทางโชว์รูมหรือว่าตัวแทนการขายดูอีกทีนึงนะเพราะว่าราคาเนี่ยมันน่าจะมีส่วนลดหรือโปรโมชั่นที่รุนแรงอยู่เพราะฉะนั้นช่วงราคาเนี่ยผมบอกเป็นคร่าวๆแล้วกันว่าในตัวของ เครื่องรุ่นเครื่องยนต์เบนซินที่ผมลองอยู่เนี่ยเป็นตัว 2.0 SP นะครับราคาก็ 1,299,000 ถ้าเป็นตัว S ตัวล่างเนี่ยก็น่าจะประมาณสัก2 ล้าน 1หน่อยๆนะต่างกันสัก 7-8 หมื่นส่วนถ้าเป็นตัวท็อปอย่างเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยก็ประมาณล้าน 6กว่าๆนะครับก็ช่วงราคาประมาณนี้สำหรับบทสรุปของ Mazda CX-5 ที่ผมนำมาทดลองขับในครั้งนี้นะผมว่ามันเป็นรถ ที่น่าจะตอบโจทย์คนที่ ยังกลัวรถ EV อยู่แล้วก็ยังไม่มั่นใจกับรถแนว ไฮบริดนะครับหรือว่าพวก Plug-in Hybrid แน่นอนว่าการที่เป็นรถสันดาปเพียวๆเนี่ยจุดเด่นของมันก็คือ การที่ใช้ระบบเดียวเนี่ยการดูแลรักษาการบำรุงรักษามันก็จะง่ายนะครับ เพราะว่ามันมีระบบเดียวโอกาสที่จะเสียมันก็จะน้อยกว่ารถที่มันมีหลายๆระบบนะรวมถึงเรื่องของแบตเตอรี่ที่เราตัดความกังวลหรือว่าชุด ระบบไฟฟ้าในการขับเคลื่อนเนี่ยเราก็ตัดความกังวลลงไปได้นะครับอันนี้มันมีจุดดีจุดด้อยที่ต่างกันแต่แน่นอนว่าการที่เป็นสันดาปเพียวๆนะยุคปัจจุบันเนี่ยในเรื่องของอัตราความสิ้นเปลือง ในเรื่องของสมรรถนะอัตราเร่งต่างๆเนี่ยมันก็สู้ระบบที่มีมอเตอร์ไฟฟ้ามาช่วยไม่ได้นะครับหรือว่าการส่งกำลังของมอเตอร์ไฟฟ้าที่มันไม่ต้องรอรอบมันก็จะให้ความกระฉับกระเฉงความรวดเร็วกว่านะมันก็มีจุดดีจุดด้อยที่ต่างกันไปเพราะฉะนั้นเจ้า Mazda CX-5 เนี่ยผมว่าณปัจจุบันเนี่ยแม้ว่ามันจะเป็นรถที่มีอายุในท้องตลาดมากแล้วนะครับแต่ว่าจุดเด่นของมันก็คือตอนนี้คุณสามารถซื้อ SUV ไซส์ขนาดนี้ได้ในราคาล้านต้นๆนะถ้าเทียบกับ รถในท้องตลาดผมว่า SUV ไซส์เนี่ยมันก็น่าจะอยู่ประมาณอยู่ช่วงล้านกลางๆนะครับในแบรนด์ญี่ปุ่นทั่วไปนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งสำหรับรถปลายอายุแบบนี้นะครับแต่ถ้าใครที่ต้องการรถโมเดลใหม่ตลอดเวลาอ่ะอันนี้ก็มองข้ามไปได้เช่นกันนะครับก็มีจุดดีจุดด้อยต่างกันแต่ว่า Mazda เขาก็จะเด่นในเรื่องของ ภาพลักษณ์ในเรื่องของความเป็นสปอร์ตความหรูหราสวยงามงานประกอบวัสดุต่างๆ feeling ของการขับขี่ที่เป็นเหมือนรถยุโรปนะแต่จ่ายในราคาที่ต่ำกว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นนะครับในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีต่างๆณปัจจุบันคุณก็ต้องลองดูว่าคุณชอบแบบไหนถ้าคุณชอบแนว ล้ำสมัยแนว EV แนวไฮบริดแนว Plug-in Hybrid คุณก็มองข้ามไปได้เลยเช่นกันเพราะว่าเจ้า CX-5 เนี่ยเป็นสันดาปเพียวๆนะครับเบนซินเพียวๆหรือว่าอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นดีเซลเพียวๆเหมือนกันที่ไม่ได้มีระบบตัวช่วยอื่นๆใดนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกมอเตอร์ไฟฟ้าหรือว่าแบตเตอรี่ต่างๆที่จะมาเพิ่มสมรรถนะของตัวรถเข้าไปนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะตัดสินใจกับ Mazda CX-5 ณ ปัจจุบันผมว่า ถ้าคุณต้องการรถยนต์ที่สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันแนว SUV ขนาดคันใหญ่โตหน่อยนะครับ สมรรถนะดี ขับสนุกนะครับ แต่ว่าไม่ใช่แนวซิ่งจ๋านะ เพราะว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์แบบนั้น รวมถึงการดูแลรักษาที่น่าจะไว้วางใจได้ในระยะยาว ผมว่าเจ้า Mazda CX-5 ณ ปัจจุบันก็น่าจะตอบโจทย์อยู่นะครับ แต่ถ้าบอกแล้วถ้าคุณต้องการแนวรถไฟฟ้า หรือต้องการแนวเทคโนโลยีจ๋าตอนนี้อ่ะก็ลองมองข้ามไปดูตัวอื่นได้เลยนะสำหรับคนที่มีความต้องการแนวนี้ต้องการรถสันดาปเพียวๆอยู่นะครับ แล้วก็ต้องการรถ SUV ที่ตอบโจทย์การใช้งานแบบอเนกประสงค์กับการเป็นรถที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปเพียวๆเนี่ยเจ้า Mazda CX-5 ณตอนนี้ผมถือว่ามีความน่าสนใจสูงนะ เพราะว่า ในเรื่องของโปรโมชั่นในเรื่องของราคาที่เขาทำมาเนี่ย ก็ถือว่าต้องมาสู้กับเพื่อนในตลาดค่อนข้างเยอะ ใครที่สนใจก็ลองติดต่อตัวแทนการขายดูนะครับ ว่ามีส่วนลดหรือโปรโมชั่นอะไรที่มันดึงดูดใจเราได้มากขึ้นอีกหรือเปล่านะเพราะว่าผมก็ถือว่าตัวรถคุณภาพรถอะถ้าคุณชอบแนวสันดาปตัวรถผ่านนะโปรโมชั่นในเรื่องของราคาก็น่าจะผ่านอยู่ แต่ว่าก็ลองหาข้อมูลต่างๆดูนะครับว่าเราซื้อแล้วจะโดนใจคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปหรือเปล่า ก็ลองดูครับสำหรับใครที่ยังกลัวรถ EV นะครับแล้วก็ยังลังเลหรือว่าไม่มั่นใจกับรถแนว Plug-in Hybrid หรือรถแนว Hybrid อยู่ก็เจ้า CX-5 นะครับเป็นรถแนวสันดาปเพียวๆ ที่ตอนนี้ก็ถือว่าใส่ออปชั่นทุกอย่างมาแบบเต็มที่แล้ว แล้วก็ราคาปลายอายุแน่นอนว่ามีโปรโมชั่นเร้าใจแน่นอน ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับใครที่กำลังมองหารถสันดาปแนว SUV อยู่ครับ